เออ
เออเออ
นายไหนนาย
รถวะ
นี่ไงนี่ไงนายนายนาย
เออ
คือกูเก็บของไว้แล้วอยู่ อย่าตู้บ้านแป๊บ
King of Summer ว่าไงร้อยใบ King of Summer
ฮัลโหลหูมึงได้ยินไหมเนี่ย
มันอยู่ไหมวะกูอยากว่าพี่ตีว่ะ
ไม่ตัดหูทิ้งไปแล้วน้องใจเย็น
ไม่เข้ามาเลยวะ
เบาๆงี้กูขอบ้างทีได้ปะ
ทีเดียวไม่ได้ยินอะเด็
ขอสองขอสามในที่หนุ่มไงกูขอเอาตีรูปหัวมึงคนละทีได้ปะ
ฮัลโหลน้องจีบสาวเล่าเรื่องขี้เหี้ยตัวของตัวเองให้เขาฟังบ้างนะเรื่องที่แบบว่าเวลาจีบสาวแล้วพอ
กูถึงว่าไม่ฟาร์มไอ้เหี้ยให้เสียเขาเติมมานี่เองไอ้เหี้ยไอ้มึงรอเลียเหรอผลนักแข่งเขาหมดยังอะมึงอะกูดูทรงแล้วอะ ไอ้เหี้ยขี้ข้าเอาเปล่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย King of Summer ไอ้เหี้ย
บิดเพลงอะไรไอ้เหี้ย
มึงยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอว่าหลังสูตรมึงที่พี่กูบอกให้เปลี่ยนอะไอ้สัตว์มึงเพิ่งแพ้กูไปยังจำไม่ได้เหรอไอ้สัตว์ไอ้ขี้ข้า
กูว่า
เออเปอร์แม่งไอเปอร์แม่งสุดว่ะไอเปอร์แม่งสุดว่ะไอเปอร์แม่งสุดว่ะ
กูขอเตะหน้ามึงทีได้ป้ามือเหมือไงไอ้สัตว์
ต้องถ่ายลง
เดียวไม่พอทีเดียว
จะได้มา
ขอสาม
ไอเปอร์มันหมั่นเคี้ยวว่าทำไมเวลามันสั่นแล้วมันเหมือนแบบมันแบบมันกัดปากเลยวะ
มัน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 อยู่ไอ้เปิ้ลมัน
มันหมั่นเคี้ยวเหรอมันหมั่นเคี้ยว
มึงไปดูที่แลนด์มันดิที่แลนด์
คือคืนเลยเนาะ
ที่แลนด์มีคนปะ
เลเบลอ่ะมีผมมาพี่ละ
เลเบลมีแน่นอนเพราะว่ามันมีคนรับของ
ไอ้ควายไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ยขี้ข้าไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยกูกูได้กลิ่นดินว่ะ
วันวันจีบแต่สาว
กูได้กลิ่นดินไอ้ไอ้เหี้ยนี่ไม่ทำเหี้ยอะไรนอกจากรอของของเสีย
กินคนขี้แพ้วายศาสตร์เฮีย
ไม่ทำไม่ทำเหี้ยอะไรรอขอของเขาอย่างเดียวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยต่อแถวรับของไอ้เหี้ยแก๊งต่อแถวรับของไอ้เหี้ย ไม่มีปัญญาไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
กูว่าไอ้นี่เหม่อเว้ย
ได้ข่าวได้ข่าว
เบลล่างปะ
แก๊งมึงบอกว่านี่เขาเรียกว่าอะไรวะเปิด
เบลล่างดีกว่า
คนเนี่ยมึง
เบลล่างดีกว่าไหม
คนขอแก๊งไหนไอ้เหี้ย
ฮาจะเลยไอ้นี่ตัวฮาเลย
ไอ้ไอ้นั่นขยับเลยอะ
เสียเติมยัดไอ้พวกนี้เติมเอาออก เติมเข้าตัว
แม่งไม่อยู่เว้ยเปอร์ไอ้เหี้ยแม่ง
มันรู้มากเว้ยพี่พอเรามาปุ๊บแม่งเหม่อเลย
เออมันน่าจะโดนมันว่าว่ามันน่าจะโดนสั่งมา
หมดละ
ใจสั่งมาเหรอพี่
มันน่าจะโดนสั่งมา
พี่ล้าพี่ล้านั่งดูพี่หลอดไฟด้วยพี่หลอด stream เนี่ย
เดี๋ยวกูขอไปเบลล่างถ้าไม่ดีไปเขตดู
มี story อีกแล้วเฮียคนเนี้ย
แต่มันทางตีทุกวันอ่ะ
ตอนนี้ top สี่อยู่วะ
อุ้ย
ขยับแล้วขยับแล้ว
โอ้ยเฮียแม่งรู้มือมันดูอยู่ตลอดมันอยู่
ไอ้เหี้ย
ไม่กูว่าดูตอนตอนเปอร์ด่าอยู่มันก็อันนี้มันก็ฟังอยู่อะ แต่กูว่ามันแค้นนะกูว่ามันแค้นนะ
ก็ก็ก็มันซัดเราพังอ่ะกูบอกเลยพวกที่เดินด้วยแรงแค้นอ่ะ
มึงมึงรอดูมึงรอดูตอนมันชนะไฟเราอะไฟเดียวอะ
ล่างเบลล่างมีคนนึง
ระเบิด
ถือโทรศัพท์อยู่ด้วย
กูไอไอเขี้ยหวังอยู่ปะไอเขี้ยหวังอ่ะ
จะล้อมาในศาสตร์
ไหนหวังน้องผมไปไหน
ไอหวังมันอยู่ปะกูอยากเอาใส่เฮียพวกเฮียอย่างเงี้ยพวกเฮียเฮีย
เอ้ยแตกสอง
สองพันห้าครับ
แถวนี้มี MKK ป้าแถวนี้มีคนเหม่อป้าอย่า
นี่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 เปอร์เปอร์วันนี้เปอร์
เจ เอ็ม เค นี่เปอร์เปอร์เปอร์จะควักโทรศัพท์อยู่
เปอร์คุยโทรศัพท์อยู่เปอร์
ควยเหี้ย MKK เอากูเปล่าไอ้สัตว์ไอ้ควยไอ้เชี่ยเอาเปล่าไอ้เหี้ยขี้ข้าไอ้เหี้ยตัวฟาร์มเอาเปล่าไอ้เด็กเหี้ยเฮ้ยเอาไปน้อง
ได้กินคนขี้แพ้ได้กินคนขี้แพ้
ไอ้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 ขอทานไอ้ขอทานเอาเปล่า
ไม่เหมือนไอ้เหี้ย
สีแดง
ไอ้เหี้ย ยังไม่เปลี่ยนอีกว่า King of Summer กูไอแทนไวควายไอ้เหี้ยทุเรศไอ้เหี้ยอวยกันเองไอ้เหี้ยแก๊งอวยกันเองไอ้เหี้ยไม่มีปัญญาไอ้เหี้ย
ฮัลโหลรอบนี้ขอกลางไฟแล้วนะไม่เอาแบบครั้งที่แล้วนะ
และแบ็คขับรถอะไรเพื่อนแบ็คขับรถอะไรแบ็คขับรถอะไรแบ็คขับรถอะไร
ไอ้เหี้ยมันเป็น robot ไอ้สัตว์มันโดนคำสั่งมาไอ้เหี้ยเราคุยกับมันไม่ได้เว้ย
ขับรถอะไร
ไอ้เหี้ยมัน
คุยปุ๊บนิ่งคุยปุ๊บนิ่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูบ้องหูให้หรอกไอ้สัตว์เอาเปล่า
ไอ้เหี้ยเราคุยกับมันไม่ได้ไอ้เหี้ยมันเป็น robot ไอ้สัตว์มันโดน
ไอ้ที่คาโนมันไปแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้มีคน
ไอ้แบ็คขับรถอะไรแบ็ค
คำสั่งไว้
เอ็ม จี
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอ้ยตัวนี้กดวอลตัวนี้กดวอลตัวนี้กดวอล
ข้างหลังนี่จะบอกข้างหลังนี่
มึงรอดูมันโดนคำสั่ง
เอ็ม เค เอา
มึงขึ้นเกมบอร์ดมันสักคันดิเดี๋ยวมันเดี๋ยวขับไปอะ
นั่นไงชัดเลยกูบอกแล้วไอ้เหี้ยมันโดนใส่คำสั่งไอ้เหี้ย
เอาเปล่า
ไอ้แบ็คขับรถอะไรเพื่อนแบ็คขับรถอะไร
เอ ไอ กันปะเนี่ยเฮ้ย
ไอ้แบ็คแบ็คแบ็คขับรถอะไรเพื่อน
มันเซ็ตคำสั่งไว้ไอ้เหี้ย
มึงก็ส่งไว้กูได้เป็นการอะไรเดี๋ยวกูเล่นให้
เอาเปล่าเอาเปล่า
เอ็ม จี เพื่อนก็ขับรถ เอ็ม จี ทำไม
มันทะลุเหรอ
เก่ง
ไอ้หานี่มารับของ
ทะลุ
เอาเปล่าไอ้สัตว์เอาเปล่า
ไอ้ตัวนี้ขยับตัวนี้ขยับตัวนี้ขยับนี่นี่ซ้ายมือนี่ซ้ายมือนี่
มารับของอยู่เนี่ยมารับของอยู่เนี่ย
เสียงในหัว
ตรงโต๊ะอะนี่ไงไอ้เบคอนมาไอ้เบคอนมา
ตัวเนี่ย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 ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เคเอาเปล่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเดียวไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
ขยับ โดนลำ
เปล่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขี้ข้าป่ะเอา
ขยับโดนตบขยับโดนตบเหี้ยเล่นเกมกันขยับโดนตบ
ขยับโดนตบเหรอวะเล่นเกมนะ
เฮ้ยเอาเปล่าไอ้เหี้ยขี้ข้า
เหี้ยนิ่งเลย
บอก
นอนหนึ่ง
มันเซ็ตคำสั่งไว้
ครับเชี่ยอะไรพูดเพราะทำเชี่ยอะไรเฮ้ยเอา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 เฮ้ยเฮ้ยมึงไม่ตอบอ่ะ
MKK ไปทำมาไม่รู้แต่บำเพ็ญเป็นคนละสามเผา
ลุงลุงลุงมาด้วย
ไอ้เหี้ย เอ็ม เค สตาร์ท
กลางไฟ
เดี๋ยวมึงโดนป้องคำสั่งหมอมึงเป็น เอ ไอ ปะเนี่ยไอ้ไอ้เด็กเหี้ย
ได้กี่คนขี้แพ้ไอ้พวกขี้แพ้ไอ้เดบเฮดก็ขี้แพ้เอ็ม เค ก็ขี้แพ้ไอ้เหี้ยแก๊งกากแก๊งกาก
ไอ้นาย MKK เล่นไม่พูดเอาไปสามพันบำเพ็ญ
อะไรนะเฮ้ย
เล่นไม่พูดสามพันบำเพ็ญนะ
เล่นไม่พูด
จริงนะจริงนะ
ไอ้นายมันมันชนะไฟเราไงวะนายมันชนะไฟเราไงวะไอ้นายนายมันชนะไฟเราไง
เฮ้ยหลงมาตรงที่เบิกรถดิไอ้เปิ้ลเปิ้ลมาตรงที่เบิกรถที่มีจอห์น
แบ็คขับ
บ้านบ้านโน้นหนึ่ง MK ว่าไงบ้านโน้นหนึ่ง
ไอ้แบ็คขับรถอะไรเพื่อน
ว่าไงว่าไง
มานี่ละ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 
ว่า
ไปการ
ตัวตัวที่เบิกรถดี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 
เฮ้ยนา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 ยตัวนี้นายนายตัวนี้ที่เบิกรถที่เบิกรถนายไอ้เปิ้ลซีเจซีเจไอ้นี่ไอ้นี่สวน
ไอ้เหี้ยซีเจเอาเปล่าเฮ้ย
ไอ้พวกขี้แพ้
ไอ้ซีเจ
ไอ้พวกขี้แพ้
มันเคยด่ากูนะเว้ยซีเจมันเคยด่ากูนะเว้ย
ไอ้คิงออฟซัมเมอร์ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยแก๊งกากเอาเปลี่ยนเลยดีกว่าเหมือน
เฮ้ยสูตรเขามีสองตัวสูตรสูตรมีสองตัว
จอมยุทธจอมยุทธ
สูตรสูตรมีสองตัวสูตรมีสองตัวสูตรมีสองตัวพี่นาย
ฮัลโหลนะครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มักเยอะ
ในหัวนะครับอย่าไปเล่นกับมันนะครับ
มักเยอะมักเยอะเหรอ
ไอ้แบ็คขับรถอะไรเพื่อน
เหรอไอ้เหี้ย
ไอ้แบ็คขับรถอะไร
ไอ้น้องเอาเปล่าเฮ้ย
ไม่นะเพื่อนแก๊งนี้เขาชอบเล่นเสียงในหัวอยู่เล่นเขาเพื่อนไม่ไหวหรอก
ก็ก็ก็แพ้ไฟรอบ
ก็ที่เขาบอกไง
ชนะแบบไม่ต้องคอไฟ
ชนะ
ก็ลั่น
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
กูผวาก็
โหลเขาเขาซ่อนไอ้ไอ้ตีป้อนอะไรให้มึงในวะในหัวเฮ้ย
ก็ภาวะเอาไปคนละสามพันบำเพ็ญภาวะ
เฮ้ย
จอบีบีว่าไง
มึงไอ้นี่ปะเนี่ย King of จุดจุดๆปะเนี่ยเอ้ย King of King of จุดจุดจุด
กูตั้งชื่อใหม่นะไม่ M K K และ M M มันดี M M
ไอไอไอตัวไฮตัวเฮเฮ้ย
บีบีว่าไง
ไอ้นี่ไอ้นี่ปะเนี่ย
มึงเบ้าอะไรของมึงวะเอ้ยมึงรอเพื่อนมึงบำเพ็ญเสร็จค่อยค่อยค่อยพูดเป็นเหรอเอ้ยกูขอเตะหน้ามึงทีได้ปะ
ก็โดนคุณนะไม่น่าไว้ที่มึงเลยเนาะ
ไอ้ควายเอาเปล่าเฮ้ยเอาเปล่ามึงรอเพื่อนมึงบำเพ็ญเสร็จเหรอ เฮ้ยมึงรอไอ้เบิร์ดเดย์อยู่เหรอเฮ้ย
ไม่
มึงรอใคร
แก๊งนี้ไม่เล่นด้วยแล้วมัน
ไม่อยากเล่นแล้วเก่งนี้ไม่อยากเล่นด้วย
ไม่ไหว
เอาตรงๆก็กลัว
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เดินเป็นแล้วไอ้นี่ไอ้นี่เดินเป็นแล้วเดินเป็นแล้วแต่พูดไม่เป็นไอ้นี่เดินเป็นแต่พูดไม่เป็น
กูแพ้ทางคนไม่พูด
หาหา
กูกลัว
หาไปหาไปหาไป
กูแพ้
หาไปเฮ้ยหาไปเว้ย
มันน่าจะเสียงกันอะกูว่ามันตอนนี้ตอนนี้มันมันน่าจะคุยกันอะ
กูกูกูบอก เอ็ม เค เค เป็นต้นแบบ
ว่าไง ว่าไง
กูไม่ไหวแล้วกูทีกูทีกูไม่ไหวแล้วกูขอเปิดกูทีกูที
แพ้เสียงในหัว
กูทีตอนนี้ตีกันอยู่
กูแพ้คนไม่พูดเพื่อน
กูทีกูทีขอทีขอทีได้เปล่าขอทีได้เปล่า
เฮ้ย มึงเงียบนี่มึงเป็นหุ่นยนต์หรือมึงเป็นอะไรวะน้อง
แทงได้นะ ลองแทงกูดิลองลองไหมลอง
เฮียแล้วมึงเอาคนเดียวอะ
ลองแทงกูดิแทงไหม ไม่เปิดเปิดก็
ไอ้เหี้ย King of Summer
อยากเล่นไงอยากเล่นไง
เอาเปล่า
ไม่แพ้เสียงหัว
ไม่เอาครับ
เล่นไหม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 
ไม่เล่นครับ
แก๊งแก๊งเขาก็รู้กันหมดว่า เอ็ม เค เค เล่นไงถึงเอาไปคนละสามคอบำเพ็ญน่ะ
มึงไปเอาไอ้ตีโวนอลิสมาดิ ขอย่ำหน้ามันทีว่ะ
ไม่มีใครเล่นกับนายเพราะนายเล่นนี้ไง
เอาไอ้เหี้ยมา
เฮ้ยกูตกตาใต้นี้
เฮ้ยกูตก
เฮียแบ็คมึงยังไง
ลูกพี่มึงไปไหนอะลูกพี่มึงอะ
ที่เขาไม่เล่น
อยู่ไรไหนเสียงหลอก
ดูมาเลยเพื่อนมึงออกมาเลย
สามเผา
ไม่อยู่แล้วลูกพี่มึงอะมุดหัวอยู่ไหนอะ
เอาไปคนละสามเผาบำเพ็ญ
ก็ชนะแบบนักคอไฟอ่ะก็ลั่นอ่ะ
เอ้ยทำไมตัวมันเป็นอย่างงี้วะ
พวกกูไป
มึงเลิกขี่เลยเฮียเดี๋ยวก็บั๊กมั่วไปหมดอ่ะ
ลั่นอ่ะก็เผา
เอาไปสามเผา
เออก็ลั่นอ่ะ
มีตัวนึงมีสองตัว
หวังอยู่เนี่ย
ไอ้หวังไอ้หวังอยู่จอยบีบี
เห็นปะไอ้หวังอยู่จอยบีบีเห็นปะเข้ามาดิ
ไม่จอยบีมันอันนี้ไม่ใช่เหรอ
เออก็กูไปจอยบีบีต่อ
อยู่ไงมันอยู่แต่แค่มันหนี
ไม่จริงๆแล้วอันนี้ไอ้เบคอนมันมันอยู่เป็นเอาคนอื่นเถอะ
คนอื่นเถอะ แล้วมันพูดเพราะ
ตะโกนหาไอ้เหี้ยหวังในจอยบีบี
ไอ้โดนโดน
นายนายนาย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูไอ้พูดเล่น
ไอซีไอซีเจไอซีเจ
ฮัลโหลแล้ว
ไอ้นี่ไม่พูดเลยน่าจะคุยจะแพ้น่าจะแพ้สิ่งในหัวพี่ละ
ยี่สิบคน
เฮ้ยมึงถือโทรศัพท์ทำไมเอ้ย เฮ้ยมึงถือโทรศัพท์ทำไม
คนในวอลมียี่สิบสอง
ฮัลโหลพี่แบ๊กมันถือโทรศัพท์พี่แบ๊ก
คนในวอลมียี่สิบคนเอง
มึงถือโทรศัพท์ทำไม
เลย
มึงถือโทรศัพท์ทำไม
คนในวอลกูมียี่สิบคนเองเพื่อน คำพูดนี้เคยเห็นมาก่อนนะคนในวอลแม่มียี่สิบสองคนเอง
มึงต้องให้เขาป้อนคำสั่งให้มึงก่อนเหรอไอ้ไอ้เฮ้ยเฮ้ย
คนในวอลมีสองเองเลย
ขอป้อน
ได้ไงเป็นแบบว่า
ไอ้เหี้ยแม็ก
เติมเลยเดี๋ยว
เออ
เติมของเติมของ
อ๋อเหรอรู้ได้ไงไม่บอกกันเลยนะมีพริกเหรอ
เราคุยกับมันไม่ได้ ไอ้เหี้ยมันต้องป้อนระบบ
คุยคนในวอลมียี่สิบสองเองเหี้ย
แม็กต้องไปหาต้องไปหาพวกเพื่อนมันแม็กต้องไปหาพวกหัวหัวจีจีอันนี้อันนี้เด็กใหม่แม็กที่ดีเจเนี่ย
หาไปไอ้ทีไอ้ไอ้นี่หาไปหาไป
คน คนในวอลมียี่สิบสี่ยี่สิบสองไอ้แม็กก็มา
ไอ้สัตว์คอไฟคอไฟในกระแสจิตนึกว่าดูเซนเตอร์ติงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพรุ่งนี้คนลาเยอะด้วยดิ
เขาลืมป้อนคำสั่งให้
เออพรุ่งนี้คนลาด้วยดิ
เซนเตอร์ติงไอ้เหี้ยคอไฟไปพูด
หาไปหาไป
ไอ้เหี้ย MKK มันไล่ต่อยกูเว้ยมึงจัดการมันดิ
ไล่ต่อยมันไล่ต่อยจอยบีแล้วมันไล่ต่อยจอยบี
เออจัดการมันดิไอ้เอาขวานนาโนจัดการมันดิ
ยังไม่ได้
วอมียี่สิบสองเลยเว้ย
เดือนละสามสิบล้าน
เล้าจังวะ
วอมียี่สิบสองเลยเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
รู้ได้ไงวะ
ไม่ให้
เคอัลฟาไอ้แก๊ง
ไม่ไม่หลังจากนี้ก็เรามันจะยาวเลยมันไล่ต่อยในจอยบีแล้วไล่มันจะยาวนะถ้าเจอไม่เคมเราเลยเต็มที่เลยเต็มที่เลยกูขอแบบเต็มบบเลย
ในนี้มีใครเอาไหม
เฮ้ยแม่กูแม่กู
ใครจอกแก๊งยกมือ
ใครจับเกลมือ
ใครไม่กี้คู่มือแดงออกไป
ต้องรอตอนกูพร้อมปะต้องรอตอนกูไม่พร้อมปะต้องรอแบบต้องรอคนกูไป
ต้องต้องรู้ก่อนต้องรู้ก่อนเห็นเห็นจะไม่ไม่เอา
กูน่าโจ
ไม่เอาเงียบเงียบว่าไง
ต้องรอเพื่อนกูไปแข่งปะเราค่อย
แล้วไดมอนด์เฮดจะเด้งแทนไหมว่าไงไดมอนด์เฮดอ้าวว่าไง
พอเสร็จกูเดินเตะก็แตกแล้วตอนเนี้ยกูเห็นไอ้เหี้ยเห็นไม่ขี้เลยเมื่อกี้อย่าเผลอเดินเหยียบนั่นเดี๋ยว
โอ้ยไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่รับของไม่พูดด้วยโอ้โหพิมพ์อย่างเดียวโอ้โหกดโทรศัพท์งิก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 เลยเฮ้ยมึงแนวไหนเนี่ย
ไม่มันอาจจะหัวเราะอยู่มึงมึงอยู่ไปคิด
มึงมึงรอ
ระบบ
มึงมึงรอไอ้นี่ดิไอ้ไอ้ไอ้เปอร์มึงรอคนที่มันขายคนที่รับของมามาขายมันดิแล้วมึงซื้อตัดหน้ามันดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อพี่ชายขายเพชรเม็ดเท่าไหร่ครับ
พี่ชายขายอะไรอ่ะ
อยู่ไหน
พี่ชายมีกระเป๋า
ใช่เม็ดขาวพี่
เม็ดขาวมี
เพชรเม็ดมีเลทอะไร
เอามาเอามาหมดเลยผมกระเป๋าแปดแปดเก้า
มึงให้ราคาเยอะกว่าเขาไปเลยให้ราคาเยอะกว่าเขาไปเลย
ผมรับให้มีกี่เม็ดมีหมดตู้ผมก็เอา
เฮ้ยความโทรศัพท์เฮ้ยขู่แล้วเว้ยไอ้เปอร์ขู่ประชาชน
เฮ้ยมึงขู่เหรอเฮ้ยมึงขู่เขาเหรอเฮ้ย
ถ้ามึงขายให้มันมึงโดนกูตีอ๋อไอ้เหี้ยมันมึงทำไมมึงทำนี้อ่ะ MK
ไม่มึงมึงให้มึงให้ราคาเยอะ
ทำไมอ่ะ
ให้ราคาเยอะกว่าคนเขา
โหดไป
มึงไปตีประชาชนทำไมอ่ะ
เฮ้ยฮัลโหลครับ MKK
เหลือนเหลือนไปเหลือนไปเหลือนไป
เขาบอกมา
โหดไปไม่เคโหดไปโหประชาชน
นี่ไงรับรับให้เขาดิ
เบบี้สายไฟปะ
แม่มากดงดด่า
มันมีแค่พอร์ต
เฮ้ยเชี่ยสเก็ตบอร์ดเนี่ยกูเริ่มหงุดหงิดแล้วว่ะ
คันหนึ่งยังไม่ได้ไปโพเลย
คันไอ้นายเนี่ยคันไอ้นายไอ้นายไปไหนแล้ววะ
ใจบี
กูเอาไปทิ้งเอง
อ๋อเงียบเลยแม่แม่ละมาเงียบเลยเงียบเลยแม่แม่พวกมึงมาเงียบเลย
เว้ยไอ้เหี้ยมีเหี้ยอะไรเปล่า
โอ้ยโอ้ย
ต้องลองจบจอยบี
ลาแล้วลุง
มันจะอยู่ไหนกันวะ
ไอ้เหี้ยพร้อมวันไหนดีกว่าพร้อมวันไหน
เออพร้อมไม่ว่ากันไปเลย
พร้อมวันไหน
แต่ขอเล่นแบบพูดนะแม่รอบเรียนแล้วไม่พูดกลัว
พร้อมวันไหน
อ๋อยังยังไม่รู้เลยครับพี่
บำเพ็ญเสร็จวันไหน
ต้องต้องรอครับต้องรอ
บำเพ็ญเสร็จเปิดไหมเอาบำเพ็ญเสร็จเปิดไหมบำเพ็ญเสร็จเปิดไหม
บำเพ็ญโดนอะไรมา
ฮะ
ไม่รู้เรื่องเลยเพิ่งมา
ช่วยช่วยมาเปิดกูได้ปะมามาเปิดเลยได้ปะ
ผมไม่เปิดหรอกครับพี่
ไปบำเพ็ญมา
ไม่ไม่ไม่แทงพวกกูหน้าแลนเหมือนรอบก่อน
ไม่รู้เนี่ย
ลูกพี่มึงอะถ้าพร้อมแล้วเปิดเลยปะเปิดเลยไหม
อ๋อไม่ไม่เปิดครับพี่
มันไม่เปิดหรอกพี่มันโดนปิด
เฮ้ยก็ซัดอ่ะนาโนเกาะก็เกือบแตก
พูดเพราะเหรอ
ก็ซัดหมดอ่ะ
โดนป้อนคำสั่งป้อนคำสั่ง
เออ เพราะเหรอมึง
มึงพูดเพราะเหรอ
เดี๋ยวบ้องหูให้หรอก
มีสายไฟไหมเอาให้หน่อยดิเบลล่าง
ใครเสียงดังจังวะเนี่ย
มันโอ้ยไอเบมันนี่เว้ยพี่
ก้มก้มเป็นไหมลองลองก้มไปดูหน่อยก้มเป็นไหม
ไม่ชัด
ลองก้มไปดูหน่อย
กดก้มก้มเป็นครับพี่
ก้มก้มให้ดูหน่อยเออ
ดีมากดีมาก
เชื่องดีว่ะ
ไอเลสที่ไหนวะไอเลส
King of Summer ไม่ถ่ายแล้วนี่
ป้าเราอยู่ไหนป้าเรา
King of Summer แล้วเว้ย
ไม่มันมีสองตัวสูตรอ่ะพี่ MKK อ่ะมันมี King of Summer อีกตัวนึงเพื่อนมันยังใส่อยู่เลยฮัลโหลอันนี้จอมยุทธหรือ MKK นะครับพี่โลโก้คล้ายๆกันเลย
เฮ้ยพี่เกียวเนี่ยถ่ายหลุดเลยกูเจอพี่เกียวแล้วเว้ย
พี่เกียวป้าป้าเราอยู่นี่พี่เกียว
ป้าป้าคีระครับ
โอ้ไว้ก่อนไปหาเบคเลยไปหาเบคเลย
ป้าคีระ
ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
ป้าป้าคีระ
ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
ฮัลโหลครับขอของหน่อยขอ
ไปหา
หน่อยได้ไหม
ไปหาเบคเลยไปหาเบคเลยไว้ก่อน
ป้าคีระครับ
ไปไปจะเดิน story จะมาตรงนี้
ป้าป้าคีระครับป้าคีระไอเลสดูกูเรียกป้าเขาไม่หันน่ะฮัลโหลครับป้าป้า
เฮ้ยยังเป็นไรเนี่ยไม่ใช่
ป้าคีระ
เฮ้ยระบอลมาแล้วด้วยว่าไงระบอลมาแล้วด้วยว่าไง
พี่เหมือนด่าให้มันยิ้มอย่างเดียวแต่มันไม่มัน
ระบอลระบอลมาด้วยว่าไงระบอลมาด้วยว่าไง
ไม่ต้องกลัวรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับสูตรแดงก็เอาแก๊งใส่หัวไปที่นี่ไม่ต้องการพวกใจ
เฮียนี่ฮะ
ปลาสร้อยเฮียพวกแบบไม่ถึกไม่ทนอ่ะกูไม่ต้องการใครจะออกแก๊งยกมือไม่ต้องกลัว
เฮ้ยอันนี้ดีกว่าแบ็คแบ็คไปยืนไปยืนอะไรเขาดีกว่าแบ็คแบ็คแบ็คไปยืนอะไรเขาดีกว่าแบ็คมามาไปไปไป
ใครจะเอาแกงยกมือ
เอาแก๊งใส่หัวไป
แบ็คแบ็คเก็บเก็บเก็บแบ็คแบ็คแบ็คมาแล้วเอาผ่านทางขวาแบ็คยืนแรงเขาดีกว่า
ไปหลบมายืนเรียงเลย
แลนเขาคือแลนอะไรวะ
แล้วหลังแลนกลางไงแบ็คมาแบ็คมา
เลยแหละ
ขึ้นไม่ได้
เขายังมีที่ยืนอยู่หรืออะไรตอนนี้
เฮ้ยขึ้นไม่ได้ไม่เฮ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้ขึ้นได้
มาดิใครจะไปเอาผ่านมาดิมาดิ
ผมพูดจริงๆนะพี่เวลา ตอนแรกมันยังยังพูดอยู่เลยรับของอะพอเรามาแล้วมันแบบว่า
ไปแบ็คไปเลยแบ็ค
ตัวเต็มครับตัวสิ
รถไม่ค่อยสมประกอบมัน
ประตูหายหมดเลย
เยอะอยากเล่นรี่ว่ะ
บอสมาแล้วไหนอะ
ไหนบอสวะไม่เห็นบอสเลย
บอสมาแล้วกูเห็นนะกูเห็น gta อะไรเมื่อกี้ gta หก gta ห้า
เด้งเนี่ยเด้งเนี่ยเด้งเนี่ย
เด้งเด้ง gta ห้าวันนี้ลั่นอะไรไม่รู้
มันเด้งขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้มีคนบอกมานะอันนี้อันนี้คุณอันนี้กูเห็นเขาว่ากันนะเขาว่ากันนะเขาว่าเดี๋ยว MK มันจะบัฟเรา
เอาไอ้เหี้ยเอาผ่านไปไหนวะ
เชื่อมจิต บัฟไปเทลบัฟไปเทล
ลงลงลง
โหไม่มีเลยเฮียนี่แก๊งอะไรไม่รู้นี่
แถวนี้มี MKK ไหมครับแถวนี้มีไหม
เออเหลือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วป่ะกูเจอแต่โจไม่รู้เป็นไร
มีเวทว่ะเวทเอาป่ะ
น่าจะมืด
เกิดเองเหรอ
ใครจะออกแก๊งยกมือ
ต่อแถวนี้มี MKK ป่ะ
รู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับสูตรแดงก็ ออกแก๊งไป
อะไรเอาตลกเหรอ
ที่นี่ไม่ต้องการพวกใจปลาซิวใจปลาสร้อยไอ้เหี้ยพวกแบบไม่ถึกไม่ทนอ่ะกูไม่ต้องการ
มันไม่อยู่กันเลยแบ็ค
ไปเปิดบ้านมาดิมันอยู่บ้านเปล่า
คาโนดีกว่า
บ้านไกลวะ
ใช่เนี่ยประชาชนหรือเว้ยประชาชน
คาโนดีกว่าขึ้นรถมาฮัลโหลรับลุงเด้งคนอื่นเด้งลุงเด้งมายังลุงเด้ง
เก็บโคแบบแพง
มึงอยู่ไหนกันน่ะ
ไปเดี๋ยวไปคาโนลุงไปคาโนไหมขึ้นรถที่ไหน
วนอยู่งั้นอ่ะสามสิบรอบ
มันอยู่มันอยู่มันยิงเล่นอยู่มันยิงเล่นอยู่
คาโนนะ
เออเฮ้ยขึ้นรถหนีแล้วขึ้นรถหนีแล้ว เหี้ยขึ้นรถหนีแล้วขึ้นรถหนี
แค้นมันมันก็แค้นอ่ะเอากูว่าที่เราไปใส่มันทุกวันอ่ะ โอ้ยกระจกแตก
วันนี้ลูกพี่มันไม่มาเหรอวะ
กูไม่เห็นนานนะพี่ตีอ่ะ ไม่เว้ยเฮียกูไม่ชอบแม่งตรงที่แม่งชอบมาเปิดตอนเราติดแข่งติดเฮียอะไรอะแล้วทำทรงไม่รู้ไอ้เฮีย
มันชอบมาเล่นตอนเราไม่พร้อมไหม
แค้นแค้นแค้นไม่แค้นไม่รู้มันจับสลับทุกคนต่อยในจอบีบีอ่ะ
ไอ้เฮียถ้าเปิดกูอยากให้แม่งเปิดเลย
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
แต่มันคัดไม่ได้
แข่งแข่งแข่ง
ตำรวจ ตามไม่ทัน
มันอยู่ไหนบ้างวะ
มาไหนๆก็ไหนๆแล้วแบ็คขอหนึ่งเสียงมาตรงนี้เลย แบ็คมาขอเสียงหนึ่งรอบมา อันนี้ไม่ใช่แบ็คไม่ใช่พี่ตีนี่ว่าเอาพี่ตีเขาเปลี่ยนแล้วเหรอวะ ไม่ชอบมาเปิดเราตอนนี้ไหม
รออะไร
เชี่ยมันไปไหนหมดวะ
กูซ่อมรถก่อน กูไม่ชอบแม่งที่ชอบมาเปิดเราตอนแบบไม่พร้อมเฮียแล้วทำทรงแบบไม่รู้อะ
เอาไปห้าคิว
พวกนั้นอยู่ปะพวกพวกนั้นอยู่ปะพวกพวกอดัมพวกไอ้บีมอยู่ปะ
ยี่สิบ มาเช
ทำทรงแบบ ไม่รู้อะไอ้เหี้ยแล้วพวกกูไม่อยู่สี่ห้าคน
หมายไปไหนแล้วพี่ไหม
นี่อยู่คาโนเนี่ย
พี่หวังนี่ไงนี่ไงแกหวัง
อารมณ์ค้างมาจากแทงคน
อ๋อ
กิ้งนะเบรกกิ้งนะจะคุยนี่เออ
หวังร้อยเฮียหวัง
เข้า เอฟ เค
เฮ้ยไอพวกไอพวกสู้มืออยู่ไหนวะพวกไออดัมพวกไอบีมอยู่ไหนวะพวกสู้มืออะ
ไอ้หมด
บอลมาแล้วด้วย
เชียบอสมาวะ
แกหวังแม่งวับหนีเว้ย
กด อี ซี ไม่ได้แล้วคีย์บอร์ด
สวัสดีครับ
ครับ
กำลัง